สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และเปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้นะคะ รับวันนี้แอดไลน์ด้านล่างทักเข้ามาจองคิวได้เลย และถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบเช่นเดิมค่ะนะคะ แล้วก็ช่อง สิบสอง ราศี The Tarot of the Prince นะคะ ลงคลิปให้แล้วท่านใดเข้าไปรับชมก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆเช่นกันนะคะ จากใจเลยนะ ที่ติดตามดูช่องทางนะคะ ในวันนี้เราจะมาแบบสบายๆนะคะ มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนกัน ทีนี้มาดูพลังงานของทุกๆคนในเรื่องราวของความรักนะคะ ว่ากำลังจะเกิดความรักอะไรขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ King of Pentacles ค่ะ ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The World ว้าว มีคนกำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ มีคนไกลกำลังจะเดินทางมาหานะคะ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากคนไกลคนแดนไกลนะคะ คุณกำลังได้พบเจอใครที่เขาเป็นคนที่มั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ร่ำรวยนะคะ ราชาเหรียญเนาะ ร่ำรวยมั่งคั่ง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินมีรสนิยมดี มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มาจากที่ไกลแดนไกลหรือต่างประเทศ แล้วก็เป็นคนที่มีรสนิยมดีนะคะ มีหน้ามีตาในวงสังคม หรือว่ามีความเชี่ยวชาญในด้านการงานของเขา หรือว่าชีวิตของเขาเป็นคนที่อยู่กับธรรมชาติ หรือว่าอยู่จากอยู่ในความอุดมสมบูรณ์ความสุขของตัวเองอะค่ะ และเป็นคนที่มีความมีเหตุและผล มีความเชื่อมั่นสูงมากๆนะคะ ด้วยเหตุผล ด้วยความหนักแน่น ด้วยไลฟ์สไตล์ ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นคนที่ไม่ขาดความสุขเลยทีเดียว เป็นคนที่เติมเต็มความสุขของตัวเอง เป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ทำธุรกิจ หรือว่าเป็นคนที่มี เอ่อเป็นคนที่มีวิชาการนักวิชาการนักออกแบบนักวางแผนนักพัฒนาระดับผู้นำหรือว่าคนที่สร้างสรรค์นะคะบางสิ่งบางอย่างในตัวเองของเขาสีสันการ create ความสร้างสรรค์อะไรแบบนี้เป็นเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิตนะคะแล้วก็และเป็นคนที่แบบถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยมั่งคั่งไม่มีอสังหายังไม่มีที่ดินหรือว่ายังไม่มีอะไรที่ใหญ่โตขนาดนั้นนะแต่เขาก็มีความอุดมสมบูรณ์ที่มีความพร้อมทุกด้านไม่ขาดความสุขเลยไม่ไขว่คว้าความสุขจากจากความรักหรือว่าบุคคลรอบข้างคือเขาเป็นคนที่มีความสุขในตัวเองมากๆนะคะมั่นใจมีความอีโก้นะคะมีความดื้อดื้อเงียบๆนิ่งๆ <laughs> นะคะดูเป็นคนที่พูดนะคะเวลาพูดก็พูดเยอะถ้ามีเรื่องพูดเวลาไม่มีเรื่องพูดก็เงียบนะเป็นคนเงียบๆนิ่งๆดูไม่รู้ว่าคิดยังไงรู้สึกยังไงมีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ มีความตรงไปตรงมานะคะดุดุจริงจังนะคะบางครั้งอาจจะดูดุแหละบางครั้งอาจจะดู ดูใจร้อนดูแบบมีพลังมากๆนะคะสิ่งที่เขาตัดสินใจคืออาจจะแบบ ตัดสินใจแล้วคือไม่คือไม่หรือว่าบางอย่างที่เขาจะต้องแบบอาจจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจก่อนเป็นคนที่ดูเชื่องช้านะคะดูทำอะไรดูช้าๆดูนิ่งๆนะคะแต่แต่มั่นคงมากๆนะคะด้วยไลฟ์สไตล์ความเป็นธรรมชาติของเขาคือชอบใช้เวลาแล้วก็ชอบใช้หลักการอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงและชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะชอบอยู่กับต้นไม้ชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยงชอบอยู่กับความเป็นธรรมชาตินะคะว่ายน้ำทำทำสวนทำไร่ปลูกต้นไม้มีสัตว์เลี้ยงนะคะแบบนี้หรือว่าเป็นคนที่ทำงานในโลกออนไลน์หรือว่าเป็นคนที่ทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้หรือว่าคุณกับเขาอาจจะเจอกันบนโลกออนไลน์หรือว่าเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวงานเฉลิมฉลองนะคะหรือว่าเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศคุณได้พบเจอกับเขาก็ได้นะคะคุณกำลังได้เจอ ผู้นำนะคะอาจจะอายุมากกว่าคุณนะคะหรือว่าไล่เลี่ยกันก็ได้เช่นกันนะคะใครบางคนจะกลับมาใครบางคนจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังงานมีความสุขมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสจริงๆที่คุณจะได้เปิดเดทค่ะในช่วงนี้นะคะเปิดเดทเปิดทางเปิดใจอาจจะเป็นแอปพลิเคชันหาคู่อะไรบางอย่างที่คุณเล่นอยู่ก็ได้นะคะคุยไปก่อนค่ะเพราะว่าทรายสัญญาณความรักที่เป็นรักแท้ของคุณมาแล้วแล้วคนคนนี้นะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะเขาเป็นคนที่แบบลงทุนในความคิดลงทุนในความรู้มากๆนะคือต้องมีหลักการความเป็นจริงต้องพิสูจน์ด้วยตาจริงๆต้องเห็นด้วยตัวเองจริงๆนะคะถึงจะเชื่อถึงจะรู้ว่าใช่ไม่ใช่ถึงจะสัมผัสได้ถึงจะไว้วางใจได้เขาไม่ค่อยไว้วางใจอะไรกับคนมากเท่าไหร่จนกว่าเขาจะได้เรียนรู้หรือว่าพิสูจน์ในสิ่งสิ่งนั้นนะคะและเป็นคนที่มีความอีโก้สูงมีความดื้อเงียบอย่างที่บอกนะคะดื้อรั้นแบบนี้นะคะ เป็นคนที่มีรสนิยมดีนะคะ มีสายตาที่เฉียบคมมีความคิดที่แบบ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจมากๆนะคะ ความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณคุณกำลังได้เจอกับใคร Two of Wands สวยงามมากๆเลยนะคะความรักที่กำลังจะเข้ามาหาทุกๆคนค่ะ Page of Swords ค่ะ Seven of Swords คือเป็นคนเป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆ คนคนนี้นะคะ บอกเลยว่า nature ธรรมชาติของเขานั้น เป็นคนที่สมบุกสมบันมากๆในชีวิต หรือว่าเป็นคนที่แบบทำงานเก่งขยันมีความมุ่งมั่นและจริงจัง ดูดูมีรสนิยม friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ถ้าแบบ คือเขามีความ มีความเป็นคนที่ธรรมชาติมากๆอาจจะมีรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ nice มากๆ very nice แบบนี้นะคะ เป็นคนที่แบบมองโลกแห่งความเป็นจริง มีทัศนคติ มีเป้าหมายในตัวเองนะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากแหละมีความรับผิดชอบนะคะ แต่ก็ แต่ก็นิ่งมากค่ะทุกคนนะคะ เป็นคนที่นิ่งมาก ทำอะไรเดิมๆ ซ้ำๆนะคะ เพราะเขาใจเย็นนะ มีความใจเย็นแล้วก็มีความใจร้อนในตัวเองนะคะ แล้วก็ ถึงจะแบบว่าดูดูแบบดูรักไหม ดูชอบฉันไหม จะไปต่อในความสัมพันธ์กับฉันไหม ก็ดูดูเงียบดูนิ่ง คุณอาจจะรู้สึกดูยากกับคนคนนี้นะคะ แรกๆอ่ะปีสองปีเนี่ยดูยากแน่นอน แต่พอสองปีขึ้นไปแล้วคุณอาจจะเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาพูดอะคืออะไร สิ่งที่เขากระทำอะคืออะไรนะคะ คือวันเวลาจะพิสูจน์ให้คุณและเขาได้รู้ว่าเขาคือเป็นคนยังไง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ธรรมชาติมากๆ คือบางทีแบบอยู่นิ่งจนแบบว่า อ๋อ อ่าเหมือนกับว่าตัวเองลืมอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นคนที่ขี้ลืมนะคะ ขี้ลืมแบบนึกทีก็แบบอ้าวสายไปแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาช้าค่ะคนนี้แต่มานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าบางท่านคือมีคนไกลเขาต้องการติดต่อสื่อสารและพูดคุยกับคุณ คุณอาจจะคุยกับใครอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นคนไกลนะคะ การติดต่อสื่อสารการพูดคุยนะคะเขาคนนี้มีความฉลาดฉลาดเฉลียว นะคะ ฉลาดเฉลียวดูแบบ ชอบแบบวางแผนหรือชอบทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาจะแบบคอยสังเกตคุณ คอยสังเกตคุณคอยเก็บรายละเอียดนะคะ จะจะทำยังไงจะดูคุณยังไงดี คุณจะเป็นไปทางไหนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ อาจจะไม่ค่อยชอบ chit chat ส่งข้อความเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคนที่เป็น King of Pentacles ที่แบบ ถ้าเจอในโลกออนไลน์หรือว่าเจอกันแบบตัวต่อตัวเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย ไม่คุ้นเลยเนี่ยเขาเขาจะไม่แบบไม่ค่อยที่จะเอาความรู้สึกนั้นมามาเริ่มแต่แรกเท่าไหร่จะคือจะมีเหตุและผลแล้วก็ดูแบบ ค่อยๆดูไปใช้วันเวลาให้ค่อยดูไปนะคะเพราะว่าเขากลัวเจ็บกลัวเสียใจ แล้วก็ไม่อยากที่จะเอาความรู้สึกของเขามาเล่นๆกับอะไรชั่วครั้งชั่วคราวเพราะฉะนั้นคุณกำลังเจอเนี่ยคุณกำลังเจอคนที่เขาเป็นคนที่ nature มากๆ คือธรรมชาติมากๆ ดูมี รสนิยมดีแต่พื้นแต่แต่เป็นคนที่ดู เอ่อรักนิยมนะคะ เหมือนกับว่าชอบอะไรที่แบบโบราณโบราณนะคะ ไม่มีอินเทอร์เน็ต อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสวน อยู่กับ สิ่งที่เขาแบบอาจจะหาเขาไม่เจอนะคะ อาจจะหาตัวยากอะไรแบบนี้นะคะ เอ๊ะ เธอไปอยู่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วก็อยู่กับตัวเองนั่นแหละแบบนี้นะคะ รักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่รักคือรักค่ะ มั่นคงนะคะ มั่นคงมั่งคั่ง ไม่ไม่มีใครทำลายความรู้สึกความรักของราชาเหรียญผู้นี้ได้นะคะ จะยกย่องนะคะ เทิดทูนคุณมากๆเลย King of Cups ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลมนะคะ คุณกำลังที่จะได้เจอกับใครที่เป็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุลม ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุน้ำ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้เลย หรือว่าเป็นต่างชาตินะคะ คนที่อายุมากกว่าคุณมากๆนะคะ หรือว่าเขาคนนี้อาจจะมีลูกติดหนึ่งคนหรือว่าสองคนนะคะ เป็นคนที่อบอุ่น มีเสน่ห์ ชอบทำบุญทำทานนะคะ เป็นคนที่ใจบุญใจพระ อ่อนโยนจิตใจดี เป็นคนที่เซนซิทีฟ มีความอ่อนไหว อารมณ์ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็จะเป็นคนที่คิดเยอะ คิดมากนะคะ ลังเล เอ๊ะ จะทำดีไหม เราจะทำอย่างนี้ดีไหม เอ๊ะ จะทำให้เธอเสียใจเจ็บปวดหรือเปล่า เขาจะคิดคิดคิดวนของเขานะคะ แต่เป็นคนที่มี sixth sense นะคะ บางอย่างในตัวเอง เขาสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ พร้อมที่จะเป็นคนที่ปกป้องคุณ พร้อมที่จะเป็นคนที่ดูแลคุณ พร้อมที่จะเป็นคนให้ความอบอุ่น ให้คำปรึกษานะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ ก็คือ nature ของเขาให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ดีมากๆในเรื่องของความรักนะคะ แต่บางทีเขาก็แต่แต่ตัวเขาคือไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ King of Wands เกิดขึ้นแล้วธาตุไฟค่ะนะคะ คนคนนี้นะคะ คุณอาจจะเจอใครที่เขาเป็นธาตุไฟนะคะ หนุ่มสาวที่ working woman นะทำงานเก่งขยันขันแข็งเชื่อมั่นในตัวเองมีไฟแล้วก็มีพลังมีความเซ็กซี่ ดูดีมีเสน่ห์บุคลิกภาพดี แต่งตัวทันสมัย ชอบ mix and match ชอบความสมัยใหม่ มีความทันสมัยนะคะ ชอบพัฒนาตัวเอง เป็นคนที่มีออร่าดูดีมีเสน่ห์ friendly มากๆ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ด้วย look ไลฟ์สไตล์ของความเป็นผู้นำนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีจิตวิทยาในการที่จะเข้าหาคนนี้จะต้องทำแบบนี้ เข้าหาคนนี้ต้องพูดแบบนี้ และเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ไกล มองการไกลนะคะ คาดการอะไรก็เป็นไปแบบนั้น ตัดสินใจอะไรอย่างได้อย่างรวดเร็วแบบฉับไวมากๆ ฉลาดเฉลียว แล้วก็ฉลาดในการวางแผน ฉลาดในการคิด อาจจะด้วยความคิดเยอะ อาจจะด้วยความเป็นผู้นำอะค่ะ ความนิ่ง ความสงบในใจของเขา มองอะไรที่มันทะลุปรุโปร่ง มองอะไรที่มันขาดนะคะ แล้วเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะทำงานหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเขา จะดูยุ่งมาก จะดูไปเป็นคนที่กระตือรือร้นเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยทีเดียวนะคะ คุณจะเจอใครที่เป็นพลังงานที่แตกต่างมากๆจากคุณนะคะ นี่คือความรักที่คุณจะได้เจอ และใครที่รู้สึกว่าคุยกับใครออนไลน์หรือว่าคุยกับใครอยู่ตอนนี้นะคะ แนะนำให้คุยไปก่อนนะคะ อย่างที่อย่างที่พูดในทุกๆคลิปว่าคุยไปก่อนเป็นเพื่อนไปก่อนเรียนรู้กันไปก่อนนะ เพราะว่าด้วยพลังงาน energy ขึ้นมา คุณจะเจอใครที่เขาเขาไม่ใช่คนคนนั้นก่อน เจอสแกมเมอร์ก่อน เจอมิจฉาชีพก่อนนะคะ แล้วก็รอจังหวะให้มันสองปีขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วค่อยดูว่ามันจะเป็นยังไงไปต่อไหม คือดูปีต่อปีไม่คาดหวังนะคะ กับเขาคนนั้นที่เข้ามาแต่มีความหวัง มีความสุขดึงดูดความรักนะคะ เวลาใครนัดเจอเราก็คือออกไปเจอออกไปออกเดทนะคะ ไปทาน coffee นะคะ ใช่ไม่ใช่มันก็จะมีอะไรบางอย่างที่บอกคุณเองนะคะ สัญชาตญาณความรู้สึกพลังงานบางอย่างที่กำลังบอกให้คุณได้รู้นะคะว่า ว่าถ้าเป็นคู่แท้รักแท้แล้วมี soul connection soul contract คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่หรือไม่ใช่นะคะ กำลังได้พบเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มีใครที่อยู่ไกลจากคุณคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณ ฝันถึงคุณ ส่องคุณในโลกโซเชียล ดูความเคลื่อนไหวของคุณ แล้วก็อยากพูดคุยกับคุณ อยากเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างด้วย ในกรณีบางท่านนะคะ แล้วก็ใครบางคนที่อยู่ไกลเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ บอกเลยว่าเขา plan ที่จะได้มาพบเจอ หรือว่า plan ในการเดินทางเขาครั้งนี้ค่ะ เขาอาจจะไม่คาดคิดคาดฝันว่าเขาจะได้เจอคุณแต่คุณและเขาจะได้เจอกันแบบนี้นะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ The Hierophant ว้าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำคุณให้ได้พบเจอกับเขาแล้วจริงๆ Two of Swords ค่ะ Divine Masculine เกิดขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกัน The Lovers ค่ะ Six of Cups นะคะ ใครบางคนที่คุณเคยดีอยู่แล้วกำลังจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ Six of Cups Three of Cups Strength Page of Cups Ace of Wands สวยงามจังเลยค่ะ The Lovers เกิดขึ้น Three of Cups เกิดขึ้น Strength คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ของคุณที่เป็นคนที่มีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิที่ดีมากๆนะคะ เป็นพลังงานของความผูกพันพรหมลิขิตเดทินี ดั่งเขาเรียกว่าดั่ง ดั่งใจฝันเกินความฝันนะคะ เกินความคาดหวังเหลือเกินนะคะ คุณอาจจะมีใครเข้ามาให้คุณได้อยู่ๆก็เข้ามาหาคุณในชีวิตของคุณในเวลาเวลาเดียวกันสองคนเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าสามคนด้วยก็ได้เช่นกัน เป็นพลังงานที่รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ คุณกำลังดึงดูดความรักเข้ามานะคะ และสิ่งที่พิเศษที่สุดใครบางคนในอดีตชาติกำลัง กำลังกลับเข้ามาหาคุณนะคะ บอกเลยเป็นพลังงานความรักครั้งใหม่จริงๆ และคนในอดีตชาติคนนี้เป็น เป็น soul connection soul contract ที่คุณและเขาเคยอธิษฐานเคยขอกันไว้ พรหมลิขิตนะคะ บางคู่บางท่านเจอพรหมลิขิตที่ดึงดูดให้คุณและเขาได้มาพบเจอกัน และบางท่านกำลังได้เจอ soulmate กับใครที่เป็นกัลยาณมิตรเป็นทั้งเพื่อน เหมือนกับว่ามาคอยไกด์ให้คุณได้พบเจอเนื้อคู่คนรักคนที่ใช่จริงๆนะคะ และ บางอย่างที่เป็นความเชื่อส่วนตัวของคุณในความรักความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันมีพลังของ sexual freedom ขึ้นมาด้วย หมายถึงว่าความรักของคุณมีเรื่องของความ sexual freedom เกิดขึ้นนะ การเคมีที่เข้ากัน ศีลเสมอกัน รสนิยม ความสอดคล้องในความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังได้ออกเดทกับใครคนใหม่แล้ว นี่คือการเฉลิมฉลองความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอคนรักของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีหัวใจ มีเพียงรักคุณคนเดียวเท่านั้น และคุณก็มีเสน่ห์ดึงดูดเขาเข้ามาจริงๆ ด้วย The Lovers พลังงาน Gemini เห็นไหมคะ ตัวตนของคุณมีความเซ็กซี่ มีเสน่ห์แค่ไหน <laughs> นะคะ เขาก็จะเอาอะไรมาล่อคุณอะไรแบบนี้นะคะ คุณกำลังก้าวเข้าสู่การเดทใหม่ การกำเนิดเกิดใหม่ความรักครั้งใหม่อีกครั้งแน่นอนนะคะ นี่คือผลลัพธ์ในเรื่องของเรื่องราวของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆค่ะ ใจพูดยังไงดี มันกำลังจะเกิดความโรแมนติกความผูกพันเกิดขึ้น Page of Cups ที่ไม่ได้พูดถึงคือคนคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่ แต่งตัวทันสมัย นะคะ แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ไล่เลี่ยกับคุณหรือว่าเด็กกว่านะคะ บางท่านเจอคนที่อายุมากกว่าแต่ดูอ่อนกว่าวัยหรือสมวัยนะคะ แต่งตัวมีแฟชั่นมาจากแถบยุโรปหรือว่าแถบแฟชั่นแบบนี้นะคะ และเป็นคนที่คุณรู้สึกรอคอยตรง ตรงสเปค เกินสเปค ตรงหัวใจ เกินความคาดฝันจริงๆนะคะ เอ๊ะ ใครนะนะคะ เชื่อว่าคุณมีสเปคในหัวใจของคุณ แล้วคุณกำลังได้ได้รู้ว่าคนคนนั้นน่ะมันจะมีจริงไหม ด้วยประสบการณ์ตรงมีจริงค่ะ คนที่คุณฝันไว้ คนคนที่คุณรอคอยนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ situation ทุกคนไพ่หล่นมา อยากบอกว่าก่อนหน้านี้ที่พูดไป picture ค่ะ looking at picture missing you นะคะ make new memories อย่างที่บอกมีคนคิดถึงคุณอยู่นะ แล้วก็ฝันถึงคุณด้วย ดูรูปคุณส่องคุณดูคุณเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคุณค่ะ ดูโปรไฟล์ของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักคุ้นเคยกำลังจะกลับเข้ามา บางท่านอาจจะเจอกันแล้วกับใครบางคนนะคะ หรือเขาแอบชอบคุณอยู่ คุณอาจจะรู้จักกันกับเขาได้เรียนรู้รู้จักกันแต่ว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกันก็ได้นะคะ เขาคิดถึงคุณ Soul Connection เขาคิดถึงคุณด้วย ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ Mask นะคะ Hiding True Feelings มีคนชอบคุณนะคะ มีคนจะเข้ามาหาคุณอยู่อะไรเก่าๆบางอย่างกำลังจะกลับมาด้วยสำหรับบางท่าน เพราะว่ากำลังที่จะแบบมาเปิดเผยความรู้สึกในใจนะคะ กับคุณ ความรู้สึกที่แท้จริง ยังไม่ได้พูดความจริงออกมา ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Attraction Testing นะคะ ว้าว ถ้าใครรู้สึกว่าคุณกำลังได้เจอคนคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตหรือเข้ามาคุยนะคะ เรียนรู้รู้จักกันไปก่อนนะคะ เพราะว่า คนคุยคุยก็คือเราคุยเราเรียนรู้รู้จักกันนะในสถานะเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่เชื่อใจสนิทไว้เนื้อเชื่อใจ อย่าเพิ่งจะให้ความสัมพันธ์ที่ขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย และถ้าคุณมีตัวเลือกในตัวเองหรือว่าเขามีตัวเลือกอะไรก็แล้วแต่คุยไปก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าความเป็นผู้ชายความเป็นสุภาพบุรุษ เขาจะจีบแล้วเขาต้องจีบให้ได้นะคะ แต่ถ้า คุณจะไปเป็นตัวเลือกให้กับเขา อะไรแบบนี้อย่านะคะ ความสัมพันธ์มันต้องเป็น soul contract soul connection จะต้องมีเราและเขาหรือว่าความสัมพันธ์มันต้องสอดคล้องและไปต่อกันได้ ถึงแม้จะคุยเราก็มีคนคุยได้เขาก็มีคนคุยได้นะคะ แต่ว่า ใจเย็นนะคะ อย่าใจร้อนเพราะว่าความสัมพันธ์มันยังคงเพิ่งเริ่มนะคะ ขอความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Runner นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความหวังในความรัก อยากเจอความรัก คุณต้องออกไปใช้ชีวิตนะคะ เดินตามความรู้สึกความเชื่อความศรัทธา ออกตามหาความรัก แต่ ไม่ต้องวิ่งตามหาความรัก หยุดนิ่งรักตัวเอง ดึงดูดตัวเองออกไปใช้ชีวิต และความรักจะวิ่งเข้ามาหาเองนะคะ ดี วาย จะนำพาให้คุณและเขาได้พบเจอกับ ได้พบเจอกันในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ Cupid ค่ะนะคะ Have faith love is coming ค่ะ Surprise แน่นอน ความรักกำลังมาหาคุณนะคะ คุณกำลังได้มีคู่รัก คู่รักจริงๆ ที่มีคุณและเขานะคะกำลังได้ออกเดทกับคนใหม่ๆกำลังมีคนใหม่ๆเข้ามาจีบคุณ เข้ามาชื่นชอบคุณนะคะ เสน่ห์ล้นเหลือล้นหลามจริงๆนะคะ <laughs> มีตัวเลือกนะเข้ามานะคะ บางท่านตัดสินใจไม่ถูกเลยเลือกใครดีนะ อะไรแบบนี้นะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ New Renew and Grow นะคะ ไพ่อยากบอกว่า บางอย่าง Sunglasses Watching Looking นะคะ แล้วก็ Blowing Kiss นะคะ ว้าว เอ่อมีคนดูคุณอยู่อะค่ะ อย่างที่บอกไปว่ารู้สึกว่ามีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่เขาแบบแอบดูคุณ แอบส่องคุณ แอบมองคุณ สนใจคุณนะคะ Unconditional love ค่ะ giving and receiving นะคะ ความรักที่มีไม่มีเงื่อนไขกำลังมาหาคุณ abundance นะคะ positive mindset positive mindset gratitude นะคะ blessing จงมีความเชื่อ จงคิดบวกไว้ เปลี่ยนความคิดความอุดมสมบูรณ์ความ abundance ของคุณ คุณกำลังได้พบเจอคู่ชีวิตที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัว หาเงินด้วยลำแข้งของตัวเขาเองนะคะกำลังทำให้กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้คุณเป็นคู่ชีวิตของเขาคู่แท้ที่สร้างเนื้อสร้างตัวบริการทำทำธุรกิจด้วยกันเป็น partner หุ้นส่วนชีวิตด้วยกัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้เข้ามาเป็นบทเรียนการสอนเรียนรู้กันไปเป็นคู่ชีวิตด้วยกันทำงานด้วยกันมีธุรกิจมีอะไรที่สอดคล้องกันมีความต่างนะ แต่ว่ามันเข้ากันได้เรียนรู้กันได้ คลิกแล้วก็เคลียร์กันได้ นี่คือ positive mindset เพราะเขาเป็นคนที่ King of Pentacles ขึ้นใบแรก คิดเงินเป็นเงินคิดคิดทองเป็นทองอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะงานของเขาธุรกิจของเขาแบบนี้ก็ได้ด้วยความเป็นผู้นำนะคะ สวยงามมากๆ abundance หรือคุณกำลังที่เจอใครเนี่ยบางท่านนะคะ เจอคนที่ King of Pentacles สายเปย์นะคะ พร้อมทุ่มเท พร้อมที่จะให้ พร้อม support อะไรแบบนี้เลยนะคะทุกคน <laughs> สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ และก็ ใบสุดท้ายเมื่อสักครู่นะคะ Ship เหมือนกับว่าคุณจะเจอใครที่เขาแบบ ชอบในเรื่องของน้ำทะเลการร่องเรือ ล่องเรือนะคะล่องเรือแบบอาจจะมาแถบอิตาลียุโรปฝรั่งเศสแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะหรือว่าเขาคนนี้ชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวนะอาจจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางนะคะหรือว่าชอบธรรมชาติชอบอยู่กับธรรมชาติ บ้านอาจจะ อยู่ในสวนอยู่ในติดริมน้ำริมทะเลอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะในความรู้สึกที่ ที่ไพ่ออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างนะคะมันกำลังที่จะขับเคลื่อนไป moving on นะคะบางสิ่งกำลังจะทำให้คุณได้รู้ว่าอะไรที่คุณต้องการอะไรที่คุณไม่ต้องการ ทุกอย่างมันไปอย่างช้าๆทุกอย่างมันมีมันมีเรื่องราวช่วงเวลาทำให้คุณได้เรียนรู้รู้จักเขาในเรื่องราวของความรักที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ มันเป็นความรักที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเหลือเกินนะคะทีนี้ขอคำตอบของไพ่หน่อยค่ะ ขอคำตอบของไพ่ที่อยากจะบอกทุกๆคนค่ะ Ask your angels perfect timing a year from now หนึ่งปีนับจากนี้ success ค่ะ ความรักของคุณนะคะ หนึ่งปีนับจากวันนี้ไป เปิดทางเปิดหัวใจให้คุณได้ออกเดทครั้งใหม่ นะคะ อาจจะเป็นช่วงปลายปีนี้ก็ได้ที่คุณกำลังได้เจอหรือว่าได้ออกเดทนะคะเพราะว่าเป็นช่วงของ winter พอดีนะคะ ช่วงลมหนาวนะคะ ถ้าคุณมีอะไรข้องใจเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือว่าคุณอยากถามอะไร ลองถาม ลองคุย ลองพูดกับตัวเองในใจ ทิ้งคำถามไว้ในใจของคุณ จิตวิญญาณคุณ intuition ของคุณ แล้วคุณจะได้รับคำตอบ นะคะ จากนางฟ้าของคุณ นางฟ้าประจำตัวของคุณ perfect timing จังหวะที่ใช่ ขอให้เชื่อมั่นแบบนั้นนะคะ อะไรที่ยังไม่ใช่จังหวะที่ใช่ มันยังไม่ success ประสบความสำเร็จนะคะ ยังไม่เจอแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกคนเจอความรักความสวยงามอย่างแท้และเท่าเทียมกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอทุกคนมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ